อ่าช่วงนี้มฮอดด้านหน้าพิธีเลยครับ อ่า นี่พิธีกรทั้งสองท่านครับผอหญิงกับพิธีกรฝ่ายชายครับ โครงการจัดงานประเพณีลอยกระทง เทศบาลตำบลดอนเขืองครับที่บ่อตาโม
บอกจันเป็นพยานวันลอยกระทง
และมีการฟ้อนโชว์หน้าเวทีครับ เสื้อสีชมพูครับสวยงามนะครับ จากบ้านสร้างดูครับ โอ้โหครับ งามอีหลีครับบ่ได้ย่องนะครับบ่ได้อวย เบิ้งเอาแล้วครับ เบิ้งตามภาพนี่ครับ
ฟอนทั้งใจก็ได้ครับ ฟอนทั้งใจก็ได้ อ๋อ ว่าจะเด็กเขาสอบ
อันงามมางามกับเบิ้งรอยยิ้มเหรอครับ นั่นเห็นบ่ โอ้ย
แสงจันทร์ใสส่องฟ้าคอยสัญญาใจมอง
ขอโทษเด้อพากลางก่อน
ปีนี้พี่กังวลไม่มีคนที่คอยหาลมหนาวมาเจ้าลา
จากบ้านสร้างดูครับ สิบแปดชีวิตครับ
ไกล
อ่า ด้านหน้าเวทีครับ
หัวใจไฟพะวงลอยกระทงตามหาใจหนาวมาเจ้าอยู่ไหน
ติดตามด้วยคณะจากวัดสังแป้นครับ อ่า
จันเห็นใจช่วยนำทางช่วยตามนางมาลอยกระทง
ผู้สูงอายุ
เดือนลอยฟ้าโปรดรู้ว่าใจเฝ้าคอยเหลือเพียงรอยอดีตรักที่ลืมไม่ลงบอกเดือนงามส่องแสงตามน้องอย่าลืมลงกลับมาเติมรักยืนยงลอยกระทงร่วมกันสองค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 น
สวดสวดนะครับ
สวัสดีนะคร
ขอเสียงปรบัมือดังๆให้
บ
นางรำบ้านสร้างดูและบ้านสร้างแป้นด้วยนะคะ
นางลำยาเฝ้าอันแปรขบวนไป